สวัสดีครับช่วงนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ด่วนนะครับพระอาการประชวรสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับซึ่งช่วงนี้เราจะไปติดตามแถลงการณ์จากคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยติดตามจากคุณกรองแก้วชัยกฤษครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีแถลงการล่าสุดออกมานะคะเรื่องพระอาการประชวรของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขณะประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่ 9 ค่ะโดยเนื้อหาของแถลงการนั้นระบุว่าวันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระอาการโดยรวมทรุดลงได้สิ้นพระชนม์ลงแล้วเมื่อเวลา 19:30 น.ของวันนี้สาเหตุเนื่องจากการติดเชื้อในกระแสพระโลหิตจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะคณะแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจะมีการแถลงล่าสุดนะคะซึ่งทันทีที่แถลงนะคะเราจะตัดบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามการแถลงจากคณะแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณกรองแก้วครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ประเสริฐทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและพระศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนติดตามได้จากรายงานครับ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโนคชวัตร มีพระนามเดิมว่า เจริญคชวัตร ประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 ณ จังหวัดกาญจนบุรี ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพระจันทรษา 14 ปี ณ วัดเทวสังฆาราม จังหวัดกาญจนบุรี และทรงอุปสมบท ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ ทรงสอบได้เป็นเปรียญธรรม 9 ประโยค เมื่อพุทธศักราช 2484 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2499 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเลือกให้เป็นพระอภิบาลหรือพระพี่เลี้ยงของพระภิกษุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในระหว่างที่ทรงพระผนวด และได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร ระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2499 พระองค์ทรงเป็นพระเถระที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ทรงเป็นพระผู้ประเสริฐ จากคุณงามความดีที่ทรงสร้างสมไว้ จึงทรงได้รับพระราชทานสถาปนา เป็นสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 นับเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและพระศาสนกิจได้ครบถ้วน ทรงนิพนธ์เรื่องต่างๆไว้เป็นอันมาก ทั้งที่เป็นตำรา พระธรรมเทศนาและทั่วไป อาทิ ประเภทตำรา ทรงเรียบเรียงว่ากยสัมพันธ์ ภาคที่ 1 และภาคที่ 2 สำหรับใช้เป็นหนังสือประกอบการศึกษาของนักเรียนบาลี และทรงอำนวยการจัดทำประธานุกรม บาลี ไทย อังกฤษ สันสกฤต ฉบับพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ทั้งยังทรงริเริ่มและดำเนินการให้แปลตำราทางพุทธศาสนา จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ในการศึกษาพระพุทธศาสนา เช่น นวโกวาท วินัยมุข พุทธประวัติ ภิกขุปาติโมกข์ อุปสมบทวิธี และทำวัดสวดมนต์เป็นต้น สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีคุณูปการอันทรงคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในฐานะประมุขสงฆ์สูงสุด
อีกสักครู่นะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอีกครั้งจากการแถลงการของคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับแต่ว่าช่วงนี้ไปชมรายการปกติตามสถานีกันก่อนครับ